กินอะไรดีอะคะพ่อ สักร้านดิพ่อ
กินอะไรดีล่ะ
เอาเฮฮาเฮ เอ็ม เค นั่นไง จะกินอะไรใครต่อใครเขาไป เอ็ม เค นะเอาฮิฮิฮิที่เด็ดดีเขามีใหม่มาเมนูนานาอาหารมากมายสดใหม่ทุกวัน โอ้โหโอ้โห ตัวโตชิ้นใหญ่ เอาฮ่าให้กุ้งหมึกไงหมูสไลด์เนื้อปลานะเอาฮิฮิฮิเป็ดย่างมีหมูแดงก็มาติ่มซำลานตาแถมมีหม้อดินลูกชิ้นเกี๊ยวปลา เฮ้ เอ็ม เค ใส่หมด ฮ่า เอ็ม เค สดใหม่ อาหาร เอ็ม เค สวรรค์รำไร เอ็ม เค สดใหม่
ไปกิน เอ็ม เค กัน เอ็ม เค พ่อจะกินเป็ดย่าง
เฮ้ เอ็ม เค ใส่หมด ฮ่า เอ็ม เค สดใหม่ อาหาร เอ็ม เค สวรรค์รำไร เอ็ม เค สดใหม่